นาฬิกาปลุกของเจ้าโบ๊ท โบ๊ทเป็นเด็กชายร่าเริง แต่มีนิสัยขี้เซามาก ทุกเช้าเขามักตื่นสาย รีบวิ่งไปโรงเรียนแบบหัวฟู ใส่เสื้อกลับด้านบ้าง ลืมการบ้านบ้าง วันหนึ่ง คุณแม่ซื้อนาฬิกาปลุกสีแดงให้ แล้วบอกว่า โบ๊ท ถ้าอยากไปโรงเรียนทันเวลา ต้องฟังเสียงเจ้านาฬิกาปลุกนะ คืนนั้นโบ๊ทนอนหลับสบาย พอนาฬิกาดังกริ๊งกริ๊ง โบ๊ทก็เอาหมอนอุดหู พลางบ่นว่า ขอนอนอีกห้านาทีเถอะนะ แต่พอรู้ตัวอีกที สายป่านนี้แล้ว โบ๊ทรีบวิ่งไปโรงเรียน จนหกล้มก้นจ้ำเบ้า เพื่อนๆหัวเราะกันเสียงดัง ฮ่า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  โบ๊ท นายสายอีกแล้วนะ โบ๊ทหน้าแดง รู้สึกอายมาก วันต่อมาเขาจึงลองตั้งใจฟังเสียงนาฬิกาใหม่ คราวนี้พอกริ๊ง โบ๊ทรีบลุกทันที จัดเตียง แปรงฟัน แต่งตัวเรียบร้อย แล้วเดินไปโรงเรียนแบบสบายๆ ไม่ต้องรีบเลย คุณครูยิ้มแล้วพูดว่า เยี่ยมมากโบ๊ท เห็นไหมล่ะ ถ้าเราตรงต่อเวลา เราก็จะไม่เหนื่อย ไม่รีบร้อน แถมยังทำทุกอย่างได้ดีขึ้นด้วย ตั้งแต่นั้นมา โบ๊ทกับนาฬิกาปลุกสีแดงก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน และโบ๊ทก็กลายเป็นเด็กที่ตรงต่อเวลาเสมอ ข้อคิดจากเรื่องนี้ การรักษาเวลาช่วยให้เราไม่พลาดสิ่งสำคัญ และทำให้ทุกวันเริ่มต้นอย่างราบรื่นเลย